สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยนะครับของวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 65 นะครับ เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนเราไปดูแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลเมื่อวานนะครับเด่นน้อยมัดรวมนะครับ ผมให้เด่นไปที่ 3 และก็ 9 นะครับฟันไปที่ 3 นะครับ น้อยพิเศษนะครับ57475นะครับในส่วนของน้อยพิเศษก็ถือว่าหลุดนะครับ น้อยปกตินะครับ09338นะครับก็มาทั้ง มา3บนล่างนะครับแล้วก็9หลัก10บนนะครับ ในส่วนของน้อยปกติก็รับไป3เด้งนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับผมย้ำเสมอนะครับน้อยมัดรวม เน้นย้ำให้นำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับทั้ง2ตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับน้อยปกติก็ เข้าทั้ง9และก็3บนล่างนะครับรับไป3เด้งนะครับ น้อย VP นะครับ54287นะครับในส่วนของ น้อย VP ก็ถือว่าหลุดนะครับ ก็ในส่วนของแนวทางน้อยมัดรวมนะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับยังไม่เคยพลาดนะครับ ต่อไปนะครับ ผลน้อยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่4กับ5นะครับฟันไปที่5นะครับ ผลนะครับ5 7 4 7 5นะครับก็มาที่5หลักร้อยบนแล้วก็ล่างหลักหน่วยล่างนะครับ4มาที่หลักหน่วยบนนะครับก็เข้าทั้ง2ตัวนะครับ ในส่วนของเด่น3ตัวนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ สำหรับเด่น2ตัว4กับ5ก็ได้ก็รับไป2เด้งนะครับถ้านำไปรูดเป็น19ประตู2ตัวนะครับ ในส่วนของผลน้อยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่9และก็0นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามนะครับผลนะครับ09338นะครับ ก็เข้ามาที่9หลัก10นะครับแล้วก็0ไปที่หลักร้อยนะครับ และก็เข้าเจาะ3ตัวนะครับ390หรือ093นะครับก็ น้อยปกติก็แตกที่3ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับก็มาที่9หลัก10นะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เด่น2ตัว9กับ0นะครับชนกับเด่น3ตัวคือ9นะครับก็มาที่หลัก10เลยนะครับ สำหรับน้อยปกติก็ถือว่า เจาะแตก3ตัวด้วยนะครับ ในส่วนของน้อยปกติ ผลน้อย VP นะครับผมให้เด่นไปที่5กับ6นะครับ ผลนะครับ5 4 2 8 7นะครับก็ เข้ามาที่5หลักร้อยนะครับอันนี้ ในส่วนของตัวเด่น ก็เข้าแค่วิ่งนะครับแต่ว่าถ้ามาในหลักร้อยผมถือว่าหลุดนะครับเพราะว่าผมเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ ก็ ถือว่า ก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อของวันนี้กัน นะครับขอให้แนวทางเดินต่อแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นนอยมัดรวมนะครับ เด่นนอยมัดรวมวันนี้นะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับก็คือ0และก็1นะครับ ผมฟันไปให้ที่0นะครับสำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับเด่นนอยมัดรวมก็ มาได้ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับนำเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นอยพิเศษกันเลยนะครับสำหรับเด่นนอยพิเศษนะครับ ผมคำนวณได้ที่3และก็4นะครับ ผมฟันไปให้ที่4นะครับ ชุดคู่3นะครับก็จะได้ที่39 30 31และก็32นะครับ ชุดคู่4นะครับก็จะได้ที่49 40 41แล้วก็42นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ได้ที่149 249และก็542นะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับของนอยพิเศษนะครับก็คือได้9 2และก็5นะครับ ในส่วนของ2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่42นะครับและก็49นะครับ ชุด3ตัวฟันไปให้ที่542นะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นอยปกติเลยแล้วกันนะครับนอยปกตินะครับที่ผมคำนวณได้นะครับ ได้ไปที่4และก็5นะครับ ผมฟันไปให้ที่5นะครับ ชุดคู่4นะครับ ก็จะได้ที่41 43 44แล้วก็45นะครับชุดคู่5ก็เช่นเดียวกันครับก็จะได้ที่51 53 54และก็55นะครับ ชุด3ตัวนะครับของนอยปกตินะครับ ก็จะได้ที่7 5 1แล้วก็8 5 1และก็1 5 4นะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับคำนวณไว้ที่1 5และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันให้ไปที่51นะครับ และก็54นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่851นะครับสำหรับ นอยปกตินะครับในส่วนของนอยปกตินะครับเด่น2ตัวนะครับ4กับ5นะครับ ก็ชนกับเด่น3ตัวมา1-2ตัวคือ5นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า5จะมาหรือเปล่านะครับในส่วนตัวนะครับสำหรับนอยปกตินะครับผม จะชอบที่5มากที่สุดนะครับในส่วนของเด่น5นะครับ แต่ก็ย้ำเสมอนะครับ4กับ5มาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ5ที่ผมฟันให้ก็ถือว่าเป็นผมทำตามสูตรนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบ4ก็นำ4ไปรูดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนำ ไปพิจารณานะครับ เรามาต่อกันที่นอย VP นะครับนอย VP นะครับผมคำนวณได้ที่1และก็2นะครับ ผมฟันไปให้ที่2นะครับสำหรับนอย VP นะครับ คู่1นะครับ คู่1ก็จะได้ที่16นะครับ16 17 18และก็19นะครับ ชุดคู่2ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็น26 27 28และก็29นะครับ ชุด3ตัวนะครับได้ที่2 2 7และก็3 2 9แล้วก็6 2 9นะครับ เด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับ7 0และก็3นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่27นะครับและก็29นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่2 2 7และก็6 2 9นะครับ สำหรับนอย VP นะครับให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับระวังเบิ้ลหามไว้ด้วยนะครับส่วนตัวนะครับผมคิดว่า น่าจะเบิ้ลหามนะครับสำหรับนอย VP วันนี้นะครับ ก็ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะครับหวังว่าแนวทางนะครับจะเดินดีต่อนะครับ ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทางนะครับที่ผมลงไว้ให้นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกนะครับก่อนนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ก็ ถ้าแนวทางเดินดีนะครับผมก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแต่ถ้า หลุดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เฮงๆรวยๆในวันนี้นะครับแล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ